กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้มาแนะนำ deck ถูกๆครับผมเก่งๆ และก็ กวนประสาทครับผมให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมา deck นี้ก็คือ deck ของ Majespecter ครับหลักๆเลยนะครับ โดยคอนเซปต์ของ Majespecter ครับผมก็คือการ์ดใบนี้จะไม่ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกครับผมและก็จะไม่ถูกทำลายด้วยผลของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาฝ่ายตรงข้ามเจอ deck นี้ครับผมนะก็จะทำอะไรที่รับมือยากมากครับ เพราะว่า monster ของสายของ Majespecter ครับผมจะไม่ถูกทำลายนะครับผมนะและก็จะไม่โดนตกเป็นเป้าหมายของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเนี่ยและเป็น monster คอนเซปต์นี้จะเป็น monster ทุกตัวเลยนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ถ้าเกิดลงมาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามปวดหัวแน่นอนครับ และแน่นอนครับผมธีมจะเป็นธีมสแปมมอนนะครับผมก็คือเวลาเราลงการ์ด1ใบก็จะได้การ์ด1ใบครับทำให้เรียกว่าการเล่น deck นี้ถือว่าสนุกมากเลยครับนะโดยง่ายๆครับผมตัวอีกายาตะนะครับผมนะลงมา search เวทมนต์นะครับผมนะ กบครับผม search ได้ทั้งเวทมนต์กับดักนะครับผมนะแต่จะ search มาเซตในสนาม และคูณครับผมจะ search monster Majespecter ครับผมจากใน deck ขึ้นมือ จิงจอกครับผมจะ search การ์ดกับดักครับผมนะของ Majespecter ครับผมจากใน deck ขึ้นมือครับ ส่วนเนโกะนะครับผมแมวนะสามารถ search อะไรก็ได้ครับผมนะแต่ว่าจะ search จากตอนจบ turn ครับผมและขึ้นมือนะครับนะ ง่ายๆเลยครับเนี่ยเวทมนต์กา search กับดักกบ search มาเซตนะครับผมนะและคูณ search monster นะครับผมนะจิ้งจอก search กับดักและก็ แมวนะครับผมนะ search ได้ทั้งเวทมนต์กับดักหรือ monster แต่จะ search จบ turn ครับและก็เป็นธีมสาย Pendulum ครับผมนะดังนั้นเราจะใส่สเกล5กับสเกล2นะครับนะก็ธีมของเขาโดยเฉพาะเลยหลักๆครับ ส่วนเวทมนต์กับดักครับผมนะจะใส่อะไรบ้างใบแรกครับผมนะเป็นการ์ดทำลายนะครับผมนะบูชยันนะครับผม monster เผ่าจอมเวทนะครับผมนะธาตุลมนะครับผมนะทำลาย monster ฝ่ายตรงข้าม1ใบครับ เวทมนต์ field ครับผมอันนี้เป็น Majesty นะครับนะโดยหลักๆครับผมจะส่งผลในส่วนของตัว Majespecter ครับและการ์ดใบนี้เราไม่สามารถใช้การ์ดฟ็อกหรือการ์ดใดๆครับผม search ได้นะดังนั้นเลยจะเป็นต้องใส่3ใบครับนะ โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ครับผมก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีครับผมใส่ Majespecter โจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น 300 และเราสามารถทำการบูชยัน monster เผ่าจอมเวทธาตุลมนะครับผมนะเพื่ออัญเชิญ monster สาย Majespecter จากใน deck ครับผมเข้ามาในสนามได้เลยครับก็ใส่มา3ใบเลยนะครับนะโดยหลักๆก็จะเป็นตัวเอาไว้ search เพื่อทำต่อ combo ต่อไปเรื่อยๆครับ ต่อไปครับผมการ์ดกับดักโดนแบนตั้งแต่ยังไม่ได้ออกเลยนะครับนะโดนลิติกเหลือใบเดียวเอง ก็ทำการบูชยัน monster ธาตุลมเผ่าจอมเวทครับผมและเป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้าม1ใบโดนรีมูฟครับ การ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับนะตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าในสนามครับผมและมี Majespecter ครับผมในส่วนของ Pendulum Zone นะครับนะหากมีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดครับผมในส่วนของสาย Majespecter ปุ๊บนะครับผมนะจะไม่ถูก negate นะครับนะพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดมีการ์ดใบนี้อยู่ในสนามและมี Pendulum Zone ของเราเป็นสาย Majespecter อยู่นะครับ monster ของ Majespecter ของเราจะไม่ถูก cancel effect เลยครับนะและต่อมานะครับผมนะหากเล่านะครับผมมีการ์ด ที่เกี่ยวกับ Majespecter ครับผมในสุสานครบ5ใบสามารถเอากลับเข้าได้ครับจากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับ อันนี้อีกใบหนึ่งนะครับผมนะเป้าหมาย Majespecter ครับผมใน Pendulum Zone นะครับผมจะอัญเชิญมาแบบพิเศษนะก็เอาไว้ใช้ช่วงต้นเกมครับผมนะเวลาเราขาดของอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่า turn แรกเนี่ยเรายังไม่สามารถจะ spam ball ได้เยอะใช่ไหมหลักๆก็คือถ้าเกิดเราฟิลไม่ขึ้นนะครับผมนะเราก็ยังพอมีเวทมนต์กับดักนะครับผมนะเอาไว้ทำการ search ครับผมไว้วางข้างๆแล้วก็ดึงขึ้นมาจากPendulum Zone ครับผมเพื่อต่อยอดต่อเกมได้ด้วยนะ ในส่วนของ Exit ครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าธีม monster เนี่ยแค่ในส่วนของธีม monster ปกติเนี่ยก็ถือว่าโหดแล้วนะเพราะว่าเรามีการ์ดเคลียร์นะครับผมมา monster นะครับผมและ monster ของเราก็ไม่ตกเป็นเป้าหมาย target ฝ่ายตรงข้ามด้วยมันเลยทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเคลียร์ monster เราอะหรือจะจับคว่ำอะไรพวกนี้ก็ถือว่ายากมากนะครับนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ Exit ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเคลียร์แผงหลังเรามากกว่าเพราะว่า deck เนี้ยมันจะแพ้ในส่วนของพวกการ์ดกับดักแปลกๆนะครับนะหรือพวกการ์ดกับดักต่อเนื่องพวกนี้นะ โดยหลักๆครับผมเราจะใส่ในส่วนของตัวNightmare Phoenix ครับผม2ใบนะครับผมนะเพื่อช่วยในเรื่องของการเคลียร์แผงหลังให้ง่ายขึ้นนะครับซีเบรัสครับผมเอาไว้ทำลายนะครับผมนะ monster นะเวลาไปเจอ monster ที่แปลกๆนะและก็ตัวของยูนิคอร์นครับผมเอาไล่กลับเข้า deck ไปเลยนะครับนะ ส่วน Exit ครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของพวกลักดิบิเลียนนะครับผมนะเอาเวลาเจอ monster ที่พลังโจมตีเยอะๆนะ เอาไว้ใช้ปิดเกมได้ครับนะหรือจะเป็นในส่วนของโกธิกครับผมนะอันนี้เอาไว้ทำลาย monster นะครับนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ เรือลากนะครับผมนะเอาไว้ไล่กลับเข้ากองได้หลายใบกันแล้วกันนะครับนะประมาณนี้นะ โอเคครับ แล้วก็ไปดูคอนเซปต์กันได้เลยนะในส่วนของคอนเซปต์ของธีมนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันจะเป็นลักษณะประเภทเราจะ spam ball เรื่อยๆนะ อ๋อ skill เพิ่มเติมนะครับผมใช้ skill Pendulum นะครับผมนะเพราะว่าช่องนี้เราต้องใช้เป็นของ Pendulum Zone หลักๆเลยนะและถ้าเกิดได้ในส่วนของ Slip Into ครับผมยิ่งดีเข้าไปใหญ่ทำให้เราสามารถเล่น Exit หรือเล่น Link ได้ง่ายขึ้นนะครับนะ
さあ、コンサートの始まりよ。
เนี่ยเราใช้ Slip Into Action นะครับผมนะมันเป็นเอฟเฟกที่สามารถดึง monster ครับผมนะที่อยู่ในช่องLink Zone นะครับผมนะลงในส่วนของ main field ซะให้นะครับ
さあ、優勝塾 のエンタメデュエル。デュエル。考えても手札から
ลงไปนะครับผมนะแปะ field ก่อนเลยครับถ้า
フィールド魔法発
field ขึ้นมือนี่สบายเลยนะ
私はモンスターを召喚。
ลงอีกาไปครับ search เวทมนต์ขึ้นมือนะครับก็
モンスター効果発動。
search นะครับผมนะการ์ดทำลายนะครับผมนะจากนั้น
フィールド魔法、さあ出番よ。
field แซกครับ เอาที่ความจริงต้องเลือกแรคคูนนะแต่ไม่เป็นไรผมเลือกกบมานะครับผมนะถ้าเลือกแรคคูนเนี่ยเราสามารถจะต่อในส่วนของ Pendulum Zone ได้เลยแต่ไม่เป็นไรครับนะ
モンスター効果発動。カードを伏せるわ。ペンデュ ラムスケールをセッティング。カードをセット。
ผมก็บอกการ์ดไว้นะครับนะ
これで私はターンエンド。
เห็นไหม การ์ดที่ผมบอกไปครับผมมีรีมูฟนะครับผมนะแล้วก็ดึงครับผมเข้ามานะครับผมแล้วก็ต่อด้วยการ์ดทำลายครับ
いでよ。
เวลา deck นี้ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมี bonus action ตามมาเสมอนะ แต่ให้ระวังครับผมในเรื่องของการแทรก stack นะเขาจะรีมูฟเรานะครับนะเราก็เปิดแทรกครับแทรกทำลายทิ้ง
それはどうかしら。リバースカードよ。トラップ発動。
และก็ระเบิดฝ่ายตรงข้ามทิ้งเลยครับ รีมูฟทิ้งนะฝ่ายตรงข้ามครับผมโชว์บูอายนะครับผมนะลง alternative มานะ
特殊召喚。
そうはいかないわ。
ครับผมนะ ดึงมานะครับผมนะ
私は
พอดึงเข้ามาปุ๊บอัญเชิญพิเศษเราได้เอฟเฟกต์มานะครับผมนะ
モンスターをそれならモンスター効果発動。
เลือกการ์ดนะครับผมนะตอนจบ turn นะ ฝ่ายตรงข้ามมีดาบพลิกแซครับ
バトル食らうがいい。
ตีขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเราเปิดแซกทิ้งครับ
そうはいかないわ。
攻撃だ。
リバースカードよ。
แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับนะจบ
速攻魔法発動。
turn ผมเรียกแรคคูนขึ้นมือครับ
私のターン。ドロー。
เข้า turn นะครับผมลงแรคคูนครับ search บอลขึ้นมือครับ
私はモンスター効果発動。
読めていたぞ。リバースカードオープン。速攻魔法、一気に行くぞ。モンスターを融合召喚。
เราไม่ถูกทำลายอยู่แล้วนะยังไงก็ไม่มีผลอยู่แล้ว
ペンデュラムスケールをセッティング。
ลงเซเกลเพลรัมครับ
ペンデュラムスケールをセッティング。
เรียบร้อยครับ
フィールド魔法発動。
แซกทิ้งครับ
私はモンスター効果
เอฟเฟกต์ครับดึงกับดักเลยครับผมขึ้นมือครับบอกกับดักให้เรียบร้อยเพนดูลัมสเกลครับออกมา1นะครับ
発動。カードをセット。私のショーをご覧に入れるわ。皆様ご注。モンスター効果
ลงมานะครับนะ
発。カードを伏せるわ。
เลือกครับผมในส่วนของการเวทมนต์นะครับออกมาทำลายบอลทิ้งและจะจบ turn ครับ
これで私はターンエンド。
俺のドロー。モンスターをバトル食らうがいい。
นะครับตีมานะครับผมจับแซกทิ้งเลยครับ
そうはいかないわ。
モンスターで攻撃だ。
リバースカードオープン。無駄よ。
แล้วก็เปิดการ์ดนะครับผมนะเอาไว้
終了だ。
私のターン。ドロー。フィールド魔法発動。
เผื่อขัดเอฟเฟกต์ครับ จั่วการ์ดนะครับผมใช้ฟิลครับแซกนะครับผมเรียกแรคคูนมานะครับนะ
さあ出番よ。モンスター効果発動。
พอได้แรคคูนเสร็จปุ๊บเอาขึ้นมือนะครับผมนะลงกาครับ
さあステージへ。モンスター効果発動。
แล้วก็ดึงกับเวทมนต์ขึ้นมือนะครับจับนั้นจับ
さあステージへ。
exit เลยนะครับผมนะ
モンスターをリンク召喚。
จับลิงก์ก่อนจับลิงก์ครับผมจากนั้นก็ใช้ skill ครับผมทำลายดาบเพชรแสงทิ้งนะครับจากนั้นใช้
モンスター効果発動。
skill ดึงมาข้างล่างครับ
モンスターをペンデュラム召喚。
จากนี้นะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญเพนดูลัมได้2 อันเพราะว่าเรามีลิงก์ชี้ลูกศรไปเรียบร้อยแล้วนะก็แปลว่าลงได้2 ตัวครับ
私はモンスターを特殊召喚。皆様ご注目。
turn นี้เรายังไม่ใช้เอฟเฟกต์ของจิ้งจอกนะครับผมกับกบเลยนะดังนั้นเราลงไป2ตัวครับเอฟเฟกต์ก็ทำงานทั้งคู่นะ
モンスターを特殊召喚。カードを伏せるわ。バトルよ。食らいなさい。攻撃ターンエンド。
อย่างใหญ่
さあ
行くぞ。
お手並み拝見。
俺のドロー。いで。白き霊竜の効果
มาปุ๊บจับบูครับผมกูก็จับแซกทิ้งเหมือนเดิมครับ
そうはいかないわ。リバースカードよ。速攻魔法発動。
食らうがいい。
私のターンと皆様ご注目。
จั่วการ์ดมานะครับ ลงไปนะครับผมแซกทิ้งนะครับ
フィールド魔法。皆様ご注。モンスター効果発動。
แปะต่ออีกนิดนึงนะครับนะ
私はモンスターをリンク召喚。
ลิงครับเป็นยูนิคอร์นครับ
モンスター効果発動。
ยิงไปไล่กลับเข้ากอครับจากนั้นก็ลงมานะครับผมใช้ skill ครับ
まだまだ。私のショーをご覧に入れるわ。
ดึงเพนดูลัมได้2อันนะครับนะ
ペンデュラム召喚。さあ出番。私は皆様ご注。バトルよ。行くわよ。大来行くわよ。いけー。超えろー。
ก็อย่างที่เห็นนะครับนะเราสามารถที่จะสแปมได้เรื่อยๆแล้วก็อัญเชิญมาเรื่อยๆครับผมค่อยๆเคลียร์บอร์ดไปเรื่อยๆนะมันเป็น theme deck ที่เราจะค่อยๆเลี้ยงบอร์ดนะครับผมนะยิ่งอยู่นานเรายิ่งได้เปรียบเพราะว่าเราลงการ์ด1ใบเราก็ได้ search 1ทีนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็น deck ที่เวลาเจอก็ปวดหัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับนะ
このさ、
แต่ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการสตาร์ทช่วงต้นนะเพราะบางครั้งมันปีคือเราไม่มี skill คอยช่วยในเรื่องของการทำให้เกมมันเล่นง่ายนะแปะฟิลครับนะ
私がお相手いたしましょう。デュエル。考えても始まらない。私のターン。手札からフィールド魔法発動。さあステージへ。
แล้วก็ลงและคูณไปครับ
モンスター効果発動。
search มานะครับนะ
ペンデュラムスケールをセッティング。
แปะสเกลให้เรียบร้อยครับ
ペンデュラムスケールをセッティング。フィールド魔法発動。
แล้วก็ใช้ field sac ครับ
さあ出番よ。モンスターを
เราใช้ skill แรคคูณไปเรียบร้อยแล้ว
モンスター効果発動。
sac เรียกกบมานะครับนะกบเข้านะครับผมกบก็เอากับดักมาจากนั้นครับผมใช้ skill นะครับผม
カードをセット。モンスターをペンデュラム召喚。
Pendulum ครับเรียกมานะ
さあステージへ。カードをセット。
แล้วก็ sac ไปเรียบร้อยครับนะ
これで私はターンエンド。
ทีนี้เราก็มีทั้งทำลายและมีทั้งรีมูฟนะครับผม2ใบใน
本当の氷のせ
turn แรกเลย
ドロー。リバースカード、カードをセット。見せてあげるわ。モンスターを召喚します。
ซูชิครับจับแม่งระเบิดทิ้งเลยนะครับ
リバースカードターンエンド。考えても始まらない。あなたのターンですわ。
เราจั่วการ์ดมานะครับ
フィールド魔法発動。ならば
sac field นะครับนะ
リバースカードですわ。トラップカード発動。さあステージへ。モンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ทำงานครับแล็กคูนนะครับผม search แล็กคูน search การ์ด
凍りつきなさい。リバースカードオープン。
มาเจสขึ้นมือครับ
トラップカード発動。さあステージへ。
ลง monster ไปครับ
モンスター効果発動。
search ขึ้นมือนะครับนะจากนั้นก็ลิงก์ครับ
私はモンスターをリンク召喚。
ลงไปนะครับผมนะเชฟเฟกครับทิ้งการ์ดทำลายทิ้งนะครับนะดึงลงมาข้างล่างครับ
モンスター効果発動。まだまだ私のショーをご覧に入れるわ。
และก็ต่อด้วย Exit ครับ
ペンデュラム召喚。
Pendulum นะครับผมนะเรียกได้ 2ตัวครับ
私はモンスターを皆様ご注。
แปะกบกับแปะกานะครับผมนะเราก็ใช้เอฟเฟกต์ครับผมกบขึ้นมา
モンスター効果発動。カードを伏せるわ。
sac นะครับผมแปะ field มีทั้ง field ทั้งรีมูฟนะ
バトルよ。私は
ก็มีทั้งทำลายนะครับผมแล้วก็มีทั้งรีมูฟนะครับนะ
ダイレクトアタック。行くわよ。まだまだですわ。ダイレクトアタック。行け。燃えろ。負けました。
ก็ตามนี้เลยนะครับ
さあ
君を。
デュエル。私の手札からフィールド魔法発。さあ出番よ。モンスターをモンスター効果発動。
ตัว deck เรามีการ์ด search ค่อนข้างจะถือว่าเยอะอยู่นะแต่ถ้าเกิดมี field start ช่วงต้นจะเล่นง่ายมากนะครับนะ
ペン デュラムスケールをセッティング。ペンデュラムスケールをセッティング。
สเกลก็มีการ์ดครับผมถือว่าสมดุลอยู่ก็คืออยู่ในส่วนของสเกล5กับสเกล2 นะ
フィールド魔法発動。さあ出番よ。モンスター効果
sac นะครับผม search ขึ้นมือนะครับนะ
発動。私のショーをご覧に入れるわ。
ต่อในส่วนของ Pendulum นะครับนะก็อยู่บนมือ1 ใบนะครับผมนะ
ペンデュラム、私はさあ出番よ。モンスター効果発。
เนี่ยทั้งกบนะครับผม
カードを伏せるわ。
search มาทำลายนะครับผมนะแล้วก็คว่ำอีกใบนึงครับนะ
カード、これで私はターンエンド。
เรียกว่ามีทั้งทำลายทั้งรีมูฟแบบสนุกสนานกันเลยอ่ะ
モンスターを召モンスター効果
หาปีนะครับ
発動。
หาปีก็ต้องระวังนะในเรื่องของการโดนทำลายเรื่องสเกลนะแต่ก็เราก็บอกไว้เยอะครับฝ่ายตรงข้ามก็ลำบากอยู่แล้ว
手札からフィールド魔法発動。手札から魔法か来い。モンスターをフィールド魔法発動。
無駄よ。
มันจิ้มใบไหนก็ทำลายใบนั้นแหละครับนะมันจะ
リバースカードよ。トラップ発動。
カード
ยากอะไร
カードカードを伏せる。
無駄よ。
<laughs> ไม่ให้ครับผมทำลายที่นะครับนะ
リバースカード、私の
ターンエンド。
ターン。ドロー。
มา turn จั่วการ์ดครับ
フィールド魔法、さあステージへ。
เราสามารถ field นะครับแปะสแปมไปครับ
モンスター効果発動。
เห็นไหมลงมาเต้ยทีหนึ่งคือว่าครับ
さあ出番よ。モンスター効果、
เอฟเฟกต์ทำงานอีกทีครับ
カードをセット。
เซตมาให้เรียบร้อยครับจากนั้นครับผม
さあ出番よ。
มาฟินิครับทำลาย
モンスターをリンク召喚。
field ก่อน
モンスター効果発動。
そうはいかない。
ลงผิดผนึกนะครับ
リバースカードオープン。速攻魔法。
私の
แล้วก็ใช้ skill ครับดึงมาข้างล่างจากนั้นสแปมนะครับผมนะ
私のショーをご覧に入れるわ。
Pendulum 2ทีครับ
ペンデュラム召喚。さあ出番よ。
นะครับผมนะ
さあステージへ。
แปะเข้าไปครับ
さあ出番よ。
แน่นอนครับผมเอฟเฟกต์ก็ทำงานนะครับผมนะ
モンスター効果発動。コンサートの始まり。
ทีนี้เราก็มีเรียบร้อยแล้วครับนะ
私はプレイヤーに行け。燃えろ熱血。
อ่ะก็โอเคนะครับนะ สำหรับ deck นี้สิ่งที่เป็นปัญหาเดียวก็น่าจะเป็นช่วงเวลาในการเล่นครับเพราะว่า deck นี้มันจะมีการถามนู่นถามนี่นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงต้นถ้าจะเล่นก็ฝึกนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้สแปมได้หรือคล่องขึ้นนะครับนะช่วงต้นเนี่ยคือ
私だって
มันจะถามหาเยอะเลยแล้วก็การที่เรา
ナンバーズクラブの一員
search ก็จะมีเยอะมากทำให้เรานะครับผมนะถ้าใครเล่นดีๆก็ต้องใช้เวลานะครับผมนิดนึงไม่ยากครับนะเป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวพอรู้
なんだから。私の輝きを今見せてあげるわ。
combo เดี๋ยวก็ชินแล้วล่ะนะ
私はこのよーしデュエルは来て。モンスターをターンカードを伏せるわ。ターンエンド。考えても始まらない。ドロー。
อันนี้ก็มือเน่าด้วยนะครับนะแปะไปครับ
手札からフィールド魔法さあ出番よ。
แปะ field นะครับผมนะ
モンスター効果発動。
ลงมาแซกนะครับผมนะ
フィールド魔法
แซกทิ้งครับ
皆様ご注目。
เรียกแล็ก
モンスター効果
เรียกแมวมาก็ได้นะ
発動。カードをセット。カードをセット。
search แรคคูนมานะครับนะความจริงอ่ะ search แรคคูนมาดีกว่าเพราะว่า
これで私はターンエンド。私の
search แรคคูนมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเอาไปสเกลครับผมแล้วก็ใช้กักกับดักหนึ่งได้นะ
よーし。モンスター効果発動。カーバトルよ。
มาปุ๊บนะครับผม
リバースカードオープン。
ออสลักนะครับ
それはどうかしら。
ทำลายทิ้งก่อนเลยนะครับนะ
リバースカードよ。速攻魔法発動。
โหลดไปก่อนนะครับ
ターンエンド。私のターン。あなたのターンよ。
จั่วการ์ดมานะครับ
皆様ご注目。モンスター効果
ลงไปนะครับผม
発動。
search มานะครับผมนะ
フィールド魔法発動。私は
แซกนะครับนะ
モンスター効果発動。カードをセット。ペンデュラムスケールをセッティング。カードを、これで私はターンエンド。
เห็นไหมครับผมคราวนี้ผมแปะสเกลแล้วนะก็คืออย่างน้อยก็เรียกออกมาได้ครับ ตีมานะครับผมแซกทิ้งครับจับรีมูฟไปนะครับ
それならモンスターリバースカードオープン。
ฝ่ายตรงข้ามเรียก monster มา
トラップ発動。無駄よ。リバース。皆様ご、それならモンスター効果
search กับดักขึ้นมา
発動。
search เวทมนต์นะครับ
よーし、永続トラップモンスター効果発動。
โดนจับในมูฟไปทำลายทิ้งนะครับนะ
ターンエンド。あなたのターンよ。さあ出番よ。
ลงกบมานะครับนะ
モンスター効果発動。
จับคว่ำครับจับคว่ำไม่ได้นะเราไม่ตรงเป็นเป้าหมาย
リバースカードオープン。
target เขาเลยจับคว่ำตัวเองทิ้งนะครับนะ
カードを伏せるわ。フィールド魔法。さあ出番よ。
แจกทิ้งนะครับ
モンスター効果発動。
แหลกคูณนะครับก็หาของแหละครับมือเน่าครับนะ
カードをカーターンエンド。さあお手並み拝見。そうはいかないわ。
แจกทิ้งทำลายทิ้งนะครับ
リバースカードオープン。そうはいかないわ。
ตอนนี้เราก็เก็บ5ใบครับ
リバースカードオープン。永続トラップ発動。
แล้วก็จั่ว1 ใบนะครับ
現れなさい。モンスターいっけー。なんだか勝てちゃいそう。ターンエンドよ。
まだこれからよ。
จั่วการ์ดมานะครับ
手札から魔法カード発動。
เอาเก็บ3นะครับนะ จั่ว2ครับ
さあステージへ。モンスター効果発動。カードをペンデュラムスケールをセッティング。どんどん不利になる。
このままいけそうかな。
なんとかしなきゃ。
手札から
สเกลก็มีแต่สเกล2นะครับ ตีมาครับจับรีมูฟนะครับผมนะไป
そうはいかないわ。リバースカード負けられない。
ก็สังเกตไปเกม deck นี้การ์ดยิงค่อนข้างจะถือว่าเยอะอยู่นะแต่ก็เป็นการ์ดยิงที่วนๆกลับมาเรื่อยๆนะ
ペンデュラムスケールをセッティング。私のショーをご覧に入れるわ。ペンデュラムショー。さあステージへ。私はモンスター効果、フィールド魔法発動。皆様ご注目。
แตกทิ้งนะครับ
モンスター効果発動。
เสยขึ้นมืออีกทีครับ
皆様ご注目。モンスター効果、カードを伏せるわ。
เอามาเซตต่อนะครับผมนะ
皆様ご注目。
ฟินิกครับ
モンスターをリンクし、モンスター効果発動。ちょっと待って。永続トラップ。よーし、今だ。モンスター効果発動。まだまだ。
ดึงลงมาข้างล่างนะครับ
リバースカードオープン。
ไล่กลับเข้ากองครับ
魔法カード発動。カードバトルよ。私はプレイヤーにダイレクトアタック。ターンエンド。
行くわよ。
この状況どうすれば。
ドロー。私はモンスター効果発動。手札からフィールドカードをセット。
นะฮะเสร็จตีเข้ามาครับ
バトルやっちゃって。フィールド魔法よーし、
ตีนะครับผมนะเพื่อที่จะได้เรียกมอนมาครับ
モンスターを特殊召喚。
無駄よ。
เรียกมอนออกมานะครับนะเรามีสเกล5 บนมือครับเลยเรียกออกมานะครับนะเพื่อให้ใช้นะ
リバースさん、ステージ、それならモンスター、それはどうかしら。リバースカードオープン。速攻魔法発動。
แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับนะแล้วก็เซตต่ออีกทีครับ
カードを伏せるわ。ターンエンド。まだこれからよ。さあ出番よ。
จั่วการ์ดนะครับผมนะลงสนามครับ search ขึ้นมือก่อนนะครับนะ
モンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ negate ไม่ได้นะครับนะอย่าลืมนะเพราะว่าตับใดมีการ์ดกับดักใบนี้อยู่เอฟเฟกต์เราห้าม
リバースカードオープン。トラップペンデュラムスケールをセッティング。
negate
フィールド魔法発動。
แปะ field นะครับผมแซกครับผมเรียกมาต่อ search เวทมนต์นะครับผมนะก็อย่างที่เห็นเนี่ย search เต็มไปหมดเลยครับนะ
皆様ご注目。モンスター効果発動。私のショーをご覧に入れるわ。ペンさん、さあ、ステージへ。カードをコンサート行くわよ。ダイレクト、これでとどめよ。
ก็โอเคครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
ダイレク
ก็อย่างที่เห็นแหละว่ามันเป็น deck spam การ์ดนะครับผมนะลงก็จั่วเรียกก็จั่วนะครับผมนะเอาวัตถุดิบมาทำในส่วนของ
ありがとう。
Exit กับ synchro หรือไอเอามาฟิวชั่นนะไอไปสิเอามาลิงก์นะครับนะตามที่ชอบได้เลยนะ โอเค มาถามกันเลยว่าการ์ดหาจากไหนได้บ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะว่ามาเจสเปกเตอร์ครับผมนะมาอยู่ในชุดของ Majesty Magi นะครับผมอยู่ชิ้นเดียวกันหมดเลยแหละหลักๆนะครับนะก็เป็นชุดที่ลามาสุดครับผมที่เราเปิดออกมานะครับนะ นี่ก็อยู่นะครับผมนะ Majespecter หมดเลยครับ นะครับนะ ก็สามารถจัดได้ไม่ยากเลย ส่วนไหนะครับผมไหไอเดียเนี่ยก็คือเอา Pendulum นะครับผมการ์ดใน extra deck ครับผมเนี่ยที่เป็น monster Pendulum เนี่ยเอากลับเข้า deck และจั่วการ์ด2ใบเนี่ยเอาจริงก็ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะครับผมนะก็ถ้าเกิดมีก็ใส่ก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ต่อมาครับผมนะก็คือในส่วนของจิงจ่อนะก็โอเคเหมือนกันอันนี้เผื่ออยากจะเปิดหานะครับผมนะก็อยู่ในชุดของ ไอ้นี่ไป อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคีย์การ์ดครับผมอยู่ในบล็อกเดียวหมดเลยนะครับผมนะดังนั้นก็จัดได้ไม่ยากปัญหาจริงครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของ monster link นะครับผมนะ monster link ครับผมหลักๆเลยก็ต้องไปเปิดหาเอานะครับผมนะ <coughs> เพราะว่าธีม deck นี้เนี่ยเอาจริงถ้ามี monster link อย่างเช่นตัวของฟีนิกซ์ครับผมก็จะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ หลักๆนะครับนะ ตัวของเซเบรัสนะครับผมนะก็จะเป็นการทำลายเหมือนกันด้วยนะและถ้าเกิดเราสามารถทำ co-link หรือลูกศรชี้กันได้ครับผมนะก็จะทำให้เอฟเฟกต์มันเกิดขึ้นง่าย และอย่างนึงครับผมนะการที่เราใช้ในส่วนของ Switch into Action เนี่ยมันก็ทำให้ monster ฝั่งของเราครับผมมันที่มันชี้ซ้ายขวาเนี่ยมันก็สามารถทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับนะDark Rebellion นะครับนะ ก็โอเคนะครับนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของธีมเอาว่าใช้เรียกฉุกเฉินนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเด็กสัตว์โลกน่ารักของเรานะครับนะใครเจออาจจะรู้สึกไม่น่ารักก็ได้เพราะว่ามันไม่ตกเป็นเป้าหมาย target ครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาสู้กับเด็กนี้แล้วมันยังไงยังไงรู้สึกมันเล่นลำบากอยู่นะครับนะเป็นหลักเลยแล้วก็ต่อให้ตกเป็นเป้าหมายเราก็ไม่ถูกทำลายอยู่ดีนะดังนั้นต่อให้เปิดบิลฟอร์ดมาหรือใช้ Black Hole เราก็ยังหน้าด้านอยู่ในสนามนะถ้าอยากจะฆ่าเราก็ต้องมาตีกันสดๆเท่านั้นนะครับนะแต่เรานี่ไล่ระเบิดไฟตรงข้ามเป็นว่าเล่นเลยแหละนะโอเคก็ผมมาแค่นี้ครับผมในส่วนของ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ